สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องเป็นเรื่องของนกกระจอก สาเหตุที่มัน กระโดดไปกระโดดมา เพราะว่าแต่ก่อนนกกระจอกตัวเนี้ย มันชอบนกยุง เวลานกยุงลำแพน มันก็อยากจะลำแพนเหมือนนกยุง ก็กลายเป็นนกกระจอกลำแพน มันเฝ้าใฝ่ฝันว่าสักวันมันจะเป็นนกยุงให้ได้เลย เวลานกยุงเดินเขย่งเท้า มันก็พยายามเดินเขย่งเท้าเหมือนนกยุง มันทำอย่างนี้มาตลอด จนเพื่อนนกกระจอกของมันต่างก็พากันหัวเราะเยาะ พอทำอย่างนี้ จนระยะเวลาผ่านไปหลายปี นกกระจอกมันก็เริ่มเท้ามันก็เริ่มบวมแดง เริ่มเจ็บเท้า มันก็ล้มเลิกความตั้งใจ มันไม่อยากจะทำอย่างนั้นแล้ว พอ มันจะล้มเลิก แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ปกติ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่านกกระจอกเวลาไปไหนมาไหน มันก็เขย่งเท้ากระโดดไปกระโดดมา เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าจงเป็นตัวของเราเองดีที่สุด อย่าพยายามไปเป็นเหมือนคนอื่นเขาเลย